รีวิวประตูรั้วครับ เพิ่งทาสีแล้วไปชั่วโมงหนึ่งนะครับ ทำเองทุกอย่างนะครับ ใช้เวลา 2-3 อาทิตย์ เอาแบบง่ายๆ ครับ แบบทำเปิดได้ปิดได้ ก็สุดยอดแล้วครับ ใส่สีขาวเป็นสีกันสนิมไปในตัวนะครับ ยาว 5 เมตรนะ สูงเมตร 70 เอาเลื่อนให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมลองเลื่อนสุดให้เบิ่งนะครับ ใส่ตัวล็อก มีการเริ่มไปยกขึ้นเองนะครับ ลูกล้อมีอยู่สองจุดนะครับ เสานี่ครับ อีกเสาหนึ่ง นะครับ เผื่อไผอยากเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ